แล้วของเราทำไมถึงสนใจมาที่นี่เลยครับเรียนไกลเลยนะ
พ่อไล่ค่ะ
ฮะ
พ่อไล่ค่ะ
ยังไง
พ่อบอกว่าให้ไปไกลๆ
<laughs> เออดีเลยแล้วก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยใช่ไหม เออไม่ใช่พ่อไล่พ่ออยากแนะนำให้มาเรียนที่ดีๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ที่นี่ม.อุบลนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกิจกรรมบรรยากาศนะคะ ของค่าย English One Day Camp ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการภาษาอังกฤษของน้องๆ นักศึกษาใหม่ม.อุบลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Activity ต่างๆ หรือการเข้าฐานต่างๆนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ และ สัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆ วันนี้กันค่ะ ไปเลยค่ะ
For the first one, when I say soldier, what does it mean? Soldier? Around this rule, do not just stand still. You need to go around. Okay, for swim. And then once I said stop, everyone, okay, and then I will say the instruction that I want. For example, stop. I want
Robot and another one is shrinking. Everyone say shrinking.
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรม English Day นะคะเป็นกิจกรรมวันแรกนะคะที่เราจัดจริงๆเรามีทั้งหมด 6 ค่ายด้วยกันสำหรับ English Day นะคะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราจัดให้กับนักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะทางด้านหลังนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็น1 rotation นะคะก็คือ1ในกิจกรรมของค่ายนะคะก็จะเห็นว่ามีน้องๆนักศึกษานะคะที่กำลังจะเข้าศึกษานะคะทำกิจกรรมกับอาจารย์ชาวต่างชาติเรานะคะอาจารย์เจมส์นะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็จะมี อีกหลายๆ rotation หรืออีกหลายฐานนะคะที่น้องๆจะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะวัตถุประสงค์ที่เราจะทำกิจกรรมตัวนี้ก็คือ1เราอยากจะให้น้องๆนักศึกษาที่เข้าใหม่นะคะได้รู้จักนะคะเพื่อนๆทั้งคณะเดียวกันและสาขาเดียวกันแล้วก็เพื่อนๆจากสาขาอื่นๆนะคะอย่างที่2ประการที่2ก็คือว่าเราอยากให้น้องๆเนี่ยได้มีความคุ้นเคยนะคะในการใช้ภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาที่เราจะต้องใช้ในการเรียนการสอนนะคะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าน้องๆเข้ามาแล้วจะเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะบางทีเราอ่านเท็กซ์ภาษาอังกฤษหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะน้องๆก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เราก็อยากที่จะสร้างแรงจูงใจให้น้องนะคะมีความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะก็จะส่งเสริมความเป็นนานาชาติดังนั้นในปีการศึกษา 2566 เป็นต้นไปนะคะรวมถึงในปีการศึกษาหน้านะคะ ก็จะมีนักศึกษานะคะเข้ามาเรียนทั้งในประเทศไทยนะคะคือนักศึกษาไทยเองแล้วก็นักศึกษาจากหลายๆประเทศนะคะเข้ามา ดังนั้นนะคะการที่น้องๆนะคะมีความคุ้นเคยนะคะกับการใช้ภาษานะคะก็ย่อมที่จะทำให้น้องๆมีโอกาสนะคะที่จะได้รู้จักเพื่อนต่างชาตินะคะมีความเป็นสากลมากขึ้น นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยอุบลก็ยังมีโครงการสนับสนุนในเรื่องของการแลกเปลี่ยนด้วยค่ะ ดังนั้นก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะเตรียมความพร้อมให้น้องๆนะคะ
Hello everyone, my name is Maimai Basilio. I'm a lecturer at the English and Communication Program, Faculty of Liberal Arts, UBU. So my duty for today in this camp is to facilitate the listening skills station. So basically, my objective was to create activities and games where students can have a better feeling towards listening, because listening is one of the hardest skills to learn in English communication. So I just tried to make the activities fun and relatable to the students so that it won't be difficult for them. And based on my observation, I can see that the students were having fun this morning during the first half of the camp. So I think it will continue today, and I'm very happy to be here and meet the incoming freshman students at UBU. Thank you.
นางสาวธิดารัตน์วงศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อองเอิญ คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆที่เราไม่เคยเจอเยอะเลยค่ะ พอติดม.อุบลรอบแรกปุ๊บเราก็แบบยกเลิกจากที่อื่นมาเข้ามายืนยันสิทธิ์ที่ม.อุบลเลย รู้สึกว่าชอบบรรยากาศที่ม.อุบลค่ะ แล้วก็ครั้งแรกที่มารู้สึกว่าแบบมันเป็น first impression ที่แบบดีมากเลยค่ะ เพราะว่าสังคมม.หรือว่าแบบบรรยากาศของม.นี่ก็คือดีมากค่ะ ชอบบรรยากาศค่ะ
ชื่อนางสาวพรวีปกรฐานะคะ มาจากคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
อืม
สวัสดีครับผมชื่อนายธีรพิพัฒน์นะครับมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
สนุกมากค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็มีอาจารย์เป็นคนอังกฤษจริงๆ แล้วทำให้เราได้เรียนรู้สำเนียงแล้วก็ภาษาค่ะ ถึงเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้ แต่เราก็พยายามที่จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆค่ะ
อืม
ครับแล้วก็อาจารย์เป็นกันเองมากเลยนะครับมีเพื่อนๆที่เป็นกันเองมากๆเลยนะครับได้มารู้จักเพื่อนๆนะครับในนี้เยอะมากเลยครับ
ได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่คุ้นหูมาก่อน แล้วก็ได้ออกเป็นสำเนียงเทคนิคการออกเสียงอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษคือดีมากๆค่ะ <laughs> คือพ่อแม่หนูให้มาเรียนเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่เรียนแล้วก็จบไปแล้วแล้วถือว่ามีงานการทำที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นมหาลัยที่เป็นครอบครัวจริงๆ เป็นพี่น้องกันค่ะ อยู่อย่างพี่น้องกันเลยค่ะ
เพราะว่ามหาลัยนี้นะครับมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ที่ร่มรื่นเป็นร่มเงาเยอะมากเลยนะครับ
อืม
ชื่อนายธีรพัฒน์ทองดีนะครับว่าที่นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาลัยอุบลราชธานีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาเข้าค่ายครับ
วันนี้มีมาเข้าค่ายรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ได้อะไรแปลกใหม่มากๆเลยครับในค่าย เพราะว่าส่วนตัวทีมเองทีมเป็นคนที่ไม่ได้โฟกัสหรือแบบตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษมากในตอนมัธยมปลายอะครับพอมาค่ายรู้สึกว่ามันได้เปิดโลกกว้างมากเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เราได้แบบเคยไม่ชอบแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราโอเคกับมันเพราะว่าเราได้เปิดใจยอมรับมันเข้ามาแล้วอะครับเราสนใจเรียนคณะศาสตร์ก็แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าแบบเขาอยากให้เราอยู่ในองค์กรข้าราชการแล้วก็บวกกับเราเราก็ชอบการทำงานของหน่วยงานต่างๆเกี่ยวกับการบริหารเพราะว่าทีมเลือกสาขารัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์นะครับเป็นการบริหารองค์กรอย่างเงี้ยครับทีมก็รู้สึกว่าทีมชอบในส่วนนี้ได้รับโอกาสทีมได้ทุนเรียนฟรีของคณะรัฐศาสตร์นะครับก็คือทางมหาลัยก็เปิดโอกาสให้เราได้รับทุนการศึกษาทุนเรียนดี ทุนเรียนดีของเราก็คือต้องรักษาเกรดเฉลี่ยให้ได้ 3.00 ครับ
ค่ะชื่อไมค์จากหนองบ่อสามัคคีวิทยาค่ะ
อืม
ชื่อฝ้ายค่ะ จากหนองบ่อสามัคคีวิทยาค่ะ
ของเราเรียนคณะอะไรครับ
เรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ เรียนวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างวันนี้มาเข้าค่าย
สนุกค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
พวกเรานี้ เป็นเพื่อนมาจากโรงเรียนเดียวกันไหม
ไม่ค่ะมาจากต่างโรงเรียนค่ะ
ไม่ค่ะ
อย่างเช่นใครมาจากที่ไหนบ้าง
จันทบุรีค่ะ
ไหนไหน
จันทบุรี
โอ้จันทบุรี เดี๋ยวตั้งแต่คนแรกเลยที่ไหนนะครับ
จันทบุรีเหมือนกันค่ะ จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีของเราล่ะ
ศรีสะเกษค่ะ
อืมจันทบุรีแล้วคนต่อไปจากไหน
วารินค่ะ
วาริน
วารินเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
กันทรลักษ์ค่ะ
อ่าของเรานี้ก็เป็นไงมาเข้าค่าย สนุกไหม
ก็สนุกดีค่ะได้พบเจอเพื่อนใหม่แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นค่ะ
อืม พวกเรานี้มีมาจากคณะอะไรกันบ้างจันทบุรีนี้จากคณะอะไรครับ
คณะวิทย์ค่ะ
คณะวิทย์ทั้งสองเลยเหรอ
ค่ะ
อ่าฮะชวนกันมาใช่ไหม อืมโอ้แล้วของเราล่ะ
เกษตรค่ะ
เกษตรศาสตร์นะ อ่ะพื้น
ศิลปศาสตร์ค่ะ
ศิลปศาสตร์
เกษตรศาสตร์ค่ะ
อืม
มนุษยศาสตร์ค่ะ
โอ้ทุกถามน้องที่มาจาก จันทบุรีหน่อยมาไกลเลยทำไมถึงสนใจมาที่นี่เลยครับเรียนไกลเลยนะ
พ่อไล่ค่ะ
ฮะ
พ่อให้มา
พ่อไล่ค่ะ
<laughs> ยังไง
พ่อบอกว่าให้ไปไกล
เออดีเลยแล้วก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยใช่ไหม เออไม่ใช่พ่อไล่พ่ออยากแนะนำให้มาเรียนที่ดีๆ อ่าฮะ แล้วของเราก็เลยตัดสินใจมานี่เลย
ๆเพราะว่าพี่สาวเรียนอยู่นี่ค่ะพ่อก็เลยว่าให้มานี่
อ่าฮะแบบนี้ไม่ใช่ไล่แล้วแล้วอีกคนนึงล่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านป้าค่ะ
อืม ของเราก็ รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เยอะพอสมควรแล้วค่ะ
ครับ มาเข้าค่ายกันนี้ก็เป็นไงบ้างประทับใจอะไรพิเศษ
ประทับใจมากที่สุดก็คือ เพื่อนๆค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเราได้เจอเพื่อนใหม่เราได้เจออะไรใหม่ๆค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเพื่อนทานยังไม่เสร็จเลย <laughs> ขอบคุณมากนะเออเอามีความสุขในการเข้าค่ายนะจ๊ะขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
One, two, three, go!
What is this? มีคนต้องพูดนะคะ
ใกล้กันเลยใกล้เลยบังคับเลยว่าต้องไปไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา No time.